สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านอีกครั้งนะฮะพบกันอีกเช่นเคยกับผมนะครับพ่อค้าคนเดิมกับคลิปรีวิวหมวกกันน็อคจากร้าน NP SHOP RACING หมวกกันน็อคนะฮะสำหรับวันนี้จะมารีวิวนะฮะนี่เลยที่ผมถืออยู่ก็คือเจ้า ID Spartan BT นะครับเป็นรุ่นอัปเกรดจากSpartan ตัวปกตินะครับทำไมถึงมีคำว่า BT เพิ่มเข้ามาก็คือเพิ่มช่องเว้าในการติดตั้งบลูทูธมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนในตัวล็อก shield เนี่ยนะครับจากเดิมเนี่ยเป็นแบบ too -less นะครับทำให้ปลดล็อกง่ายขึ้นนะครับแล้วก็แข็งแรงทนทานไม่หลุดง่ายนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในเรื่องของตัว สีเนี่ยนะครับลายที่ออกมาใหม่รอบนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย7ลาย 11 สีด้วยกันเดี๋ยวผมจะมาให้ดูทีละลายนะครับทีละลายทีละสีเนาะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยจะขอพูดในเรื่องของสเปคทั่วไปก่อนนะครับที่ลูกค้าถามกันมานะสั้นๆง่ายๆนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับ ตัวชิวหน้านะครับเขาจะเป็นสีชาเคลือบประหลอดทองก็คือใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับกลางคืนอาจจะแบบไม่ได้ชัดแจ๋วแต่ก็สามารถใช้งานได้ในส่วนของตอนกลางวันก็ขับกันแดดได้ดีเลยนะครับสำหรับชิลตัวนี้นะฮะแล้วก็มีอะไรอีกนะครับช่องลมนะครับด้านหน้า1จุดด้านบน1จุดประมาณนี้นะครับแล้วก็ช่องลมออกด้านหลังเนี่ย2จุดเนาะนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีอะไรอีก ตัวนี้ด้านในนะครับรองรับสำหรับคนสวมใส่แว่นสายตานะครับก็สามารถใส่ได้ไม่บีบขมับแน่นอนนะฮะในเรื่องของน้ำหนัก 1,400 กรัมประมาณนี้บวกลบ50 กรัมนะครับมาตรฐานมอก.นี่เลยนะครับ มาตรฐานความปลอดภัยแล้วก็ ชุดนวมนะครับสามารถถอดซักได้ทุกชิ้นเลยนะฮะนี่เลยการลมหวนแก้มซ้ายขวานวมด้านในถอดซักได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ถามกันเข้ามาสำหรับในส่วนของลายกราฟิกนะครับลายแรกเลยนะฮะที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะฮะก็คือมีชื่อลายว่า Fast 8นั่นเองนะฮะหรือรถเมล์สาย8นะครับนี่เลยให้ดูข้างบนเห็นไหมจะมีรูป เลข8นะแล้วก็ดีไซน์มาแบบนี้เป็นตั๋วรถเมล์นะครับเห็นไหมนะครับอันนี้เป็นด้านข้างรถเมล์นะนี่เห็นไหมมีล้อด้วยเนาะนะครับแล้วก็เป็นตั๋วรถเมล์ด้านหลังตัวนี้จะเป็นพื้นผิวดำนะครับตัดชมพูม่วงนะสาวๆน่าจะถูกใจนะครับน่าจะชอบนะนี่ประมาณนี้โอเคสีต่อไปนะครับจะเป็นโทนสีฟ้าชมพูม่วงผิวจะเขาจะเป็นเนี่ยสีฟ้านะนี่เลยนะครับถูกใจสาวๆแน่นอนเดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบๆนะครับก็เป็นเนี่ยกราฟิกเหมือนกันนะครับเป็นตัวรถเมล์เป็นอะไรพวกนี้นะแล้วก็ตัดสีชมพูสีม่วงนะครับตัวนี้สปอยเลอร์สีดำเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ นี่ข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้สำหรับลายแรกนะครับ แล้วก็ต่อไป นี่เลยมีชื่อว่าวูคองนะฮะนี่เลยวูคองถ้าเราแบบเล่นเกมกันหรือว่าเรารู้จักกันในพวกไซอิ๋วนะอันนี้ก็นี่เลยครับ เฮ่งเจียนั่นแหละประมาณนั้นวูคองนะครับเจ้าลิงนั่นเองด้านหลังนะครับตัวนี้พื้นผิวจะเป็นสีดำด้านนะฮะสีดำด้านแล้วก็มีหน้าลิงอยู่ข้างหลังเนาะแล้วก็ถือกระบองนะครับนี่นะกระบองหมุนให้ดูนะครับยาวไปเลยแล้วก็สปอยเลอร์จะเป็นสีส้มนะครับด้านบนนี่ก็เป็นหางลิงตัวแล้วก็เขียนว่า M นะน่าจะย่อมาจาก monkey แหละนะครับแล้วก็มีห่วงนี่มีห่วง ที่ตรงหน้าผากนะครับนี่ประมาณนี้อันนี้วูคองนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งสีนะครับ ลายเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นผิวเงานะครับเป็นกันเกรนะฮะตัวนี้สีเทานะครับเป็นพื้นเงาด้วย ลายเดียวกันสปอยเลอร์ส้มนะครับก็วูคองเหมือนกันนะฮะ จะต่างในเรื่องพื้นผิวของหมวกนะครับสีแล้วก็สีของหมวกนะฮะ นี่ประมาณนี้นี่เท่เลยนะด้านบนนี่ ฟุ๊บเป็นหาง แล้วก็เป็น ห่วงเนาะเป็นบ่วงประมาณนั้นแหละโอเคสำหรับ ลายต่อไปนะครับนี่เลยมีชื่อลายว่าวิสาทนะฮะหรือว่า นักเวทนั่นเองนะครับพ่อมดนี่ประมาณนี้อันนี้คือทางด้านซ้ายนะ ให้ดูใกล้ๆนะครับผิวจะเป็นสีดำเงานะครับ ตัวนี้ก็สวยนะ เนี่ยนักเวทถือสมุดเวทนะ แล้วก็ฝั่งนี้ครับอันนี้ฝั่งขวาอันนี้ก็จะเป็นนี่อีกคนนึงนะครับเป็นนักเวทนี่ถือเวทมนต์อะไรประมาณนี้นะครับมีเวทมนต์เนาะสปอยเลอร์สีเขียวด้านหลังประมาณนี้แล้วก็ ด้านบนเดี๋ยวหันนี้ดีกว่าก็เป็นเหมือนตุ๊กตาวูดูนะนี่นะครับโอเค ป่ะสีต่อไปนะครับก็จะเป็นสีกันเกรเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็น matte นะฮะเป็นสีด้านนะครับจากเมื่อกี้จะเป็นสีดำเงาใช่ไหมตัวนี้ก็เป็นสีเทาสีเทาด้านกันเกรนะฮะนี่เลยกราฟิกก็เหมือนกัน นี่นักเวทนะฮะถ้ามองดีๆเห็นไหม ผมหันให้ดูประมาณนี้นะครับด้านหลัง อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งก็จะมีผ้าคลุมนี่มีผ้าคลุมสีเขียวนะครับเป็นนักเวทเหมือนกันวิสาทนั่นเองนะฮะ ใครสายเวทนะฮะก็ต้องจัดไปเลยนะครับสำหรับลายนี้โอเคสำหรับลายต่อไปนะครับเป็นลายที่เราคุ้นเคยกันดีนะฮะก็คือเจ้า Pop Cat นั่นเองนะฮะ Pop Cat เป็นลายขายดีสุดๆเลยนะครับที่ผ่านมาสำหรับตัวแรกนะครับซึ่งตัวนี้ พัฒนามาเป็น Spartan BT นั่นเองนะครับเพิ่มออปชันเข้ามานะฮะ ก็ยังคงลายเดิมไว้ที่เป็น สาวๆชอบกันแล้วกันนะครับสาวๆหนุ่มๆสำหรับใครที่ชอบแมวนะฮะก็ตัวนี้เลยครับ Pop Cat ผิวจะเป็นผิวดำด้านนะฮะ ผิวดำด้านตัดส้มน้ำเงินนะฮะข้างหน้าเป็นหน้าแมวนะตาสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับด้านบนก็จะเป็นรูปปลาทูนะ โอเคนี่นะครับสำหรับ Pop Cat Matte Black นะครับดำด้านต่อไปอีกหนึ่งสีนะครับก็เป็นสีเทานะครับนี่เลยนะครับ Pop Cat เหมือนกันนะฮะ ใครที่เป็นทาสแมวนะครับต้องจัดนะครับสำหรับลายนี้นะฮะ นี่ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นกระดิ่งนะด้านหลังกระดิ่งคอนะครับเป็นแมว นี่หน้าแมวแล้วก็ปลาทู โอเคสำหรับ อีกหนึ่งลายครับ ขายดีไม่แพ้กันเลยก็คือนี่เลยครับลายช้างนะฮะตัวนี้นะครับให้ดูนะครับ นี่ สีเขียวนะครับออกเป็นเขียวนีออนนะตัวนี้เป็นช้างสีน้ำเงินนะครับช้างกระทืบนะฮะ นี่ โอเคนะครับนี่ด้านหลังนะครับ สำหรับอีกหนึ่งลายนะฮะหนึ่งลายขายดีตัวนี้ อ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับนี่เลยครับลาสเวกัสนะครับ ลายไหนขายดีจับยัดมาหมดเลยนะฮะนี่เลยนะฮะลายขายดี อันนี้อีกหนึ่งลายนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นนี่เลยนะครับ เป็นรูปแบบ มาเฟียนะฮะเล่นพวกเนี้ยนะครับ นี่แล้วก็ฝั่งนี้นะครับนี่เป็นรูปไพ่นะฮะมีลูกเต๋ามีอะไรอย่างนี้ด้านบนก็จะเขียนว่าลาสเวกัสเนวาดานะฮะ นี่นะครับเป็นพื้นผิวเทาเงานะครับตัดสีส้ม โอเคนะครับ แล้วก็ลายสุดท้ายเลยนะครับ ตัวนี้ ไม่เอามาไม่ได้นะครับตัวนี้ต้มยำนั่นเองนะครับนี่ลายต้มยำนะครับลายขายดีอีกหนึ่งตัวนะฮะก็คือต้มยำนะครับ matte black พื้นผิวดำด้านนะครับตัวนี้เห็นไหมนะครับอันนี้ก็เป็นรูปพริกมะนาวอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นลายขายดีอีกหนึ่งลายนะครับ นี่ด้านบนด้านบนไม่มีอะไรมาก ก็จะมีเหมือนตาเป็นมะนาวนะโอเคสำหรับตัวนี้ก็ มีชื่อลายว่าอย่างที่บอกไปนะครับต้มยำโอเคก็ สำหรับ ลายที่ผมมารีวิวให้ทั้งหมดเนี่ย7ลาย11สีก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ID Spartan BT นะฮะตัวใหม่ซึ่งราคานะครับตัวนี้เปิดตัวมานะครับอยู่ที่ 1,390 บาทเท่านั้นนะฮะไซส์นะครับ M L XL นะฮะ3ไซส์นะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับที่เพจนะครับ NP SHOP RACING หมวกกันน็อคนะครับจังหวัดสระแก้วหรืออยากเข้ามาดูตัวจริงมาลองใส่ที่ร้านก็ได้นะครับเรามีให้ลองนะครับครบทุกไซส์เลย ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะก็จัดกันได้เลยเนาะนะครับก็วันนี้พ่อค้าขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้านะครับว่าจะเอาหมวกตัวไหนรุ่นไหนมารีวิวให้ดูอีกนะครับก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ